นำมาร่วมถวายเป็นเครื่องเก้าสำหรับแก้บนเท่านั้นครับ
ครับท่านผู้ชมครับอันนี้สถานที่ที่กราบไหว้นะครับ
ตาม
เอ่อแก้บนนะฮะเขาไม่ให้เอาของที่แก้บนไปข้างใน
ครับ
นะครับให้ไว้อยู่ด้านนอกแต่เราก็เนี่ยนะเขาจะเตรียมฐานเตรียมอะไรให้ท่านผู้ชมได้
ปทุมมาและวันนี้ศักดิ์สิทธิ์
ไว้บูชา
ที่ลงยัน
นะฮะเขาจะมีหน่วยงานของเขา
เหลือที่เรา
ที่รับผิดชอบนะครับ
ตายโลก ขอเชิญนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่คำชะโนดนะฮะท่านผู้ชมก็จะเห็นบรรยากาศที่เรา
ปู่ศรีโสเจ้าย่าปทุมมาในเมือง
ไปทำบรรยากาศวันนี้เป็นวันวันจันทร์นะวันจันทร์
ขอเชิญมาบูชา
วันจันทร์ก็บรรยากาศจะเป็นอย่างนี้นะฮะ
ดอกไม้สดได้คุ้มเลยครับชุดละยี่สิบบาทชุดละยี่สิบบาทครับ
นะครับ ใครที่มาวันธรรมดาก็จะไม่ไม่หนาแน่นนะสบายสบาย
สีทองพญานาค
นะเขาจะมีใบสี
โลกงดงามไว้บริ
เอ่อใบสีแล้วก็
ครับ
ของวัดของอะไรนี่ฮะเขามีให้จำหน่าย
ขอให้พ่อปู่ศรีโสเจ้าย่าปทุมมาปกปักรักษาคุ้มครองดลบันดาลให้ท่านมาเที่ยวคำชะโนดมาเที่ยวอำเภอบ้านดุงจงมีแต่ความสุขพลังในแข็งแรงสมบูรณ์อย่าเจ็บอย่าจนให้โชคดีมีชัยกิจการการงานค้าขายร่ำรวยทุกท่านครับเชิญเลยนะครับดอกไม้ธูปเทียนพวงมาลัยชุดละเก้าสิบเก้าบาท
นะครับ อันนี้เป็น ทางเข้าของคำชะโนดนะ นะ นี่นะครับเขาสร้างถวายนะครับ ผู้มีจิตศรัทธา ครับผู้คนก็ยังมีนะฮะ เป็นวันจันทร์นะก็มีคนเข้าออกตลอดเวลานะครับ วังพรหมประกายโลกนะครับ นี่ทำไมมันดูสูงขึ้นนะฮะ
ลุงบอกว่า มันแยกได้ด้วยเหรอ
นะ เจอไหมฮะเลข <laughs> ส่วนมากมาก็จะมาขอโชคขอลาภนะครับ ไม่ได้ถูก เนี่ยแตกหมดเลย อ่าเห็นไหมลั่นจริงอ่ะ ออกจากช่องนี้ เห็นไหมไอ้ก่อนมันมีครอบอยู่พี่มาเห็นอยู่ นะอันนี้ที่ สะพานยกระดับหรือไม่ยกระดับดูตรงนี้นะฮะปกติเขาจะเสมอกันนะนี่ปูนแตกนะ ที่ครอบเขาจะแตกนะสะพานเขายกระดับนะครับปีนี้ นะท่านผู้ชมจะรู้ว่าพรหมกายโลกมันแยกกันด้วยเหตุผลประการและนี่แหละครับ นี่ฮะ เขาจะหลุดออกไปนะฮะซีกปูนนะผู้ชมเดี๋ยวผมนำเสนอให้ชมแล้วกันนะฮะผู้ชมไม่เป็นไรฮะถ่ายไปก่อน นะมันจะเป็นอย่างนี้มันจะกว้างอย่างนี้ฮะอันนี้ ถือ ถือว่าสะพานนี้ยกระดับได้นะฮะเป็นพานปูนแต่ยกระดับให้ปูนแตกได้นะฮะที่ครั้งที่แล้วปีที่แล้วเรามายังไม่แตกนะผู้ชมยังไม่แตก ยังมีขอบจะมีสันยังให้เราได้ชมได้ดูอยู่ ด้านนอกด้านในนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ ข้อแตกต่าง นะฮะ สวัสดีจ้าสวัสดีครับไม่เจอกันเป็นปีแล้วนะ
ครับ
อันนี้มันแยกนะจ้ามใช่ไหมเขาแยกนะตัวก่อนมา
แยกแยกนะครับระหว่างแดนเทพกับแดนมนุษย์ครับผม
เนี่ยไม่แตกนะ เออ
แยกครับ
แยกนะปีนี้สรุปว่าแยกนะ
ครับ
ปีที่แล้วบอกว่าต้องสังเกตตรง
เยอะเลยปีนี้เยอะเลยแตกเลย
เนาะ แตกใช่ปกติมันจะจะอยู่พอดีนี้เนาะ
พอดี
นะ
นี่พอดีตัวนี้โอ้โอ้นี่เลยตัวเนี้ย
ใช่ ใช่เลยฮะผมของนะขึ้นของปีนี้อะเนาะ
ครับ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 
เนาะเขาแยกจริงอ่ะอย่างที่ว่าเพราะขนาดเป็นปูนนะเนี่ย ลุงไทยมาไหมวันนี้
มาครับอยู่ข้างในนั่นแหละ
อ๋อครับผม สบายกันดีนะ นะฮะอันนี้เป็นจ้ำที่นำพาการไหว้ นะครับท่านผู้ชมก็เคยได้เห็นอยู่ที่ ใน YouTube นะที่เราลงไว้แล้วก็ให้ท่านผู้ชมได้ชมเนี่ยนะฮะ นี่นะครับของคำชะโนดเดี๋ยวตรงนี้นิดนึง แต่มือมันยังถือไอ้นี่อยู่มันก็คงจะ ฮะเนี่ยมันแยกฮะจ้ำบอกแยกแยกจากกัน เนี่ยอันนี้ฮะยืนยันแยกฮะ ข้างในยังไม่ได้ไปถ่ายนี่นะ
ยังครับพี่
เออไปถ่าย
ยายถ่ายนิดๆหน่อยๆ
ไม่เดี๋ยวไปไปไปถ่ายข้างในหน่อย นี่นะเป็นต้นคำชะโนดนะครับ เนี่ยจะเขียวอย่างนี้ฮะเนี่ยเขาเนี่ยเขาเขียนหรือเขาขูดนะฮะนี่เป็นเลขนะ เลขชัดเลยถ้าเขาไม่มีคนขูดเนี่ยเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นไหมฮะ เลขฮะเนี่ย หกแปดเนี่ย มันเลขเลยฮะเขียวปุ๊บอย่างนี้เลย ยลุงเลยกลับบ้านไงมีไปนาขาแล้ว นั่นโหนั่น บ่อนี้เขาทำใหม่ป่ะเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
ลงสีอย่างเดียว อ๋อมาไหว้มาไหว้ ไอ้บ่อ
มาตรวจครับ
มาไหว้
ได้ค่ะ แต่เจอ
อ๋อถามหาตรงนี้ เป็นบ่อน้ำนะท่านผู้ชม บ่อน้ำ บ่อน้ำอันนี้เขาก็ทำกว้างนะที่จริงมันจะนี้นี่
แม่กลัวจะปวดเลยนะลูก
นะ
แม่แม่ลูกลูก เอาใจอ่ะ
แม่ครูบอกถือมาเนาะ
หน้าฝนแล้วฝนก็น้ำขึ้น
ด้วยกันนะลูก
นะ อืม
วัฒนาหลายตัว
อืม น้ำไหล
ใส่น้ำใส่นาใส่ตาวข้างนอกครับเด้อ จะรอบปาก
เนี่ยเป็นป่าของคำชะโนด เขาก็จะมาเอาน้ำนะศักดิ์สิทธิ์ที่เขานับถือนะครับ ใช้รูปหน้ารูปตานะครับนี่ ผู้ชมนะเนี่ยโอ้โหเหรียญเต็มเลยห้ามโยนเหรียญนะผู้ชมนะ เนี่ยฮะเขาจะมีป้ายบอกฝั่งนู้นนะห้ามโยนเหรียญใส่บ่อ คนไทยนี่พูดยากครับ พูดยากฟังยากฮะคนต่างชาติพูดไม่รู้เรื่องฮะ พูดไม่เข้าใจเขาก็ไม่โยนนะก็ดีอย่าง เขาไม่เข้าใจกันเขาก็ไม่โยนนะอันนี้คนไทยพูดแล้วก็โยนเอาโยนเอานะฮะคนต่างชาติเขาก็ไม่โยนเพราะก็พูดไม่รู้เรื่องนะคนไทยพูดรู้เรื่องอันนี้เป็น เนี่ยเขาเขียนห้ามโยนไปในบ่อนะครับเหรียญเอาไปใส่ตู้ครับไปใส่ตู้ เอาไปใส่ตู้ไปทำบุญฮะจะโยนไม่ในบ่อนี่ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย นะครับไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยเหรียญทำให้เป็นเหรียญสนิมเป็นนู่นเป็นนี่ไปให้เขาอุดตันทางน้ำอีกต่างหากนะผู้ชม ไม่โอเคและไม่ work นะครับนี่นะ เนี่ย นะครับเราอยากให้รักษาตามคำที่เขาบอกกล่าวบอกเล่านะฮะอันนี้นะฮะ ห้ามโยนเหรียญนะครับ จริงโยนแบงค์เลยฮะโยนแบงค์เยอะๆแบงค์ หนักๆแบงค์พันแล้ว เออเดี๋ยวเขาบอกให้โยนแบงค์พันไม่โยนโยนแต่เหรียญอีกเออ เข้าใจยาก นะเอาเรื่องของเขาแล้วกันไม่เรื่องเราเนี่ยเราอยู่ที่คำชะโนดนะเนี่ยต้นต้นชะโนด นะฮะ เนี่ยต้นชะโนดอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับ ท่านผู้ชมนะในต้นคำชะโนดที่อยู่สวยงามอยู่ นะครับมีรังผึ้งเยอะเลยอ่ะ โอ้ต้นนั้นมีรังผึ้งเยอะเลยนะนะผู้ชมเห็นไหมนะผึ้งโตเป็นเยอะมาก เยอะมากเยอะมากเลย นะครับ จะได้เห็นภาพไหมฮะอ่าเดี๋ยวผมซูมให้ดูอีกนิดนึงตืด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 น่ะรังผึ้งเยอะเลย ป๋อเป็นสิบสิบรังเลย โอ้ เยอะมากมาก นะไม่มีใครกล้ามาเอามาเก็บไปด้วยนะครับรังผึ้งที่คำชะโนดนะครับ นะนี่เป็นบ่อที่ห้ามโยน แต่ตังเยอะโยน นะครับ ครับท่านผู้ชมนะนี่ต้นมะเดื่อใหญ่นะที่อยู่ที่คำชะโนดนะฮะท่านได้ ล้มต้นหนึ่งนะท่านผู้ชมอันนี้เป็นตรงนี้นะครับที่เขาขอ สมบัติทรัพย์สินต่างๆขอโชคขอลาภนะก็ ประทานพรตรงนี้นะฮะ นะครับวันนี้ก็ทำสะพานและสถานที่ ไม้ใหม่นะฮะ ทำไม้ใหม่ทำสะพานนะครับ เพื่อพื้นที่ใหม่นะฮะ ตรงนี้นะฮะก็ทำ ทำทางเส้น ใหม่นะฮะตรงนี้เป็นเส้นเก่านะฮะตรงนี้จะเป็นเส้นใหม่ นะครับ
เลี้ยวไปหาน้ำแล้วนะ
นี่เป็นเส้นใหม่นะครับที่เขาทำให้เดิน นะนู่นเส้นเก่าคู่กันตรงนู้นนะท่านผู้ชมจะเห็น
แม่นบ่ แม่น พระคุณ
นี่ฮะ
พระคุณ
เส้นใหม่นี่ฮะก็ ได้เดินทางเข้าทางออกนะครับได้คนได้ไม่เยอะ
เปิดบ้านบารมี เปิดหน้าที่การงาน เปิดธุรกิจค้าขายให้ซื้อง่ายขายคล่อง การเดินทางให้แคล้วคลาดปลอดภัยให้ปราศจากทุกข์โศกปราศจากโรคภัยประสบแต่ ความเจริญรุ่งเรือง มั่งมีสีสุขมีโชคมีลาภโอมเตหิพญานาคา สุปัญญานัง
เดี๋ยวเอาจ้ำ
นาจิต
จ้ำแต่ละองค์อ่ะถ่ายถ่ายให้หมดเลยมันได้มีหลายๆองค์ หลายๆคนเออเนี่ยที่เขาพูดผ่านคนไปด้วย
มหาลาโภ
ข้างบนข้างล่างนะ
ปัญญาปริตัง สาธุ อหังวันทนาปันติโนนาหิ ทิปตุมานัมมามิหังพุทธโพธิรันตรังอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆโอเจมิ เอาเด้อ ไปมาตามสัญญา ขึ้นมา เลยนาก็ไปไปที่บ้านนาก็เลยได้ว่าถือนะ
จะขึ้นไปพร้อม
นาไปถึงมาครับ เอาตามเกิดนานาได้เลย เราเลยได้
ผ่านพระ พระ
นี้วะ
ยังไม่มีใบอนุญาตใช่ไหมครับ หรือว่ามีแล้ว
อะไรเอ่ย
ใบอนุญาตที่ว่ามาถ่ายทำ
อ๋อไม่ได้ขอขอแป๊บเดียวเออผมว่าขอ
ไม่ได้ งั้นก็รอกันหยุดก่อนครับหยุดก่อนครับ
อ่าถ่ายแล้วล่ะพอแล้ว
ห้ามถ่ายครับห้ามถ่ายหยุดเลย
ไปไปไม่ต้องไปถ่ายหรอก ถ่ายพอละ ครับก็ยังมีผู้คนที่ หลั่งไหล แล้วก็ยัง เข้ามาไหว้นะฮะของคำชะโนด นะครับ ตลอดไม่ขาดสายนะฮะก็ยังมี อันนี้สูงมากนะต้นนี้ต้นเล็กนะฮะต้นเล็กแต่ต้นสูงมากเลย นะครับ ก็นี่ก็เป็นบรรยากาศ ที่ที่อยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม นะครับ บรรยากาศ นะก็มีคนเยอะนะฮะ เรียกว่าเป็น คนมาเนี่ยก็ ต้อง มีมีตังค์ด้วยนะต้องมีตังค์มีค่าน้ำมัน ค่าต่างๆนะค่าเดินทาง นะครับค่าเดินทางต่างๆมา นะครับ
หาใครไม่เจอ มีสไตล์
นะ นี่นะครับเป็นทางออกนะ เขามีรปภเยอะ นะนี่ ก่อนจะน้อยนะฮะ นี่ครับ
คือเขานั่นโลชันโลชัน
นี่ก็บรรยากาศทั่วไป นี่กำลังสร้างนะคงจะสร้างไว้ที่บูชาไว้กราบไหว้ไว้ แก้บนนะฮะด้านนี้นะฮะกำลังสร้าง ไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศ โอ้โห ยัง work เลย นะนี่ก็เป็นที่ สำรอง ขายหวยนะครับ นะบรรยากาศต่างๆนะครับท่านผู้ชม นะอันนี้ก็จะเป็นแผงการ ซื้อเลข เราก็เลยไม่รู้จะซื้อเลขอะไรฮะ ตอนนี้ที่ถอดรองเท้านะท่านผู้ชม เขาจะไว้ที่ถอดรองเท้า นะครับ นี่เป็นเสี่ยงโชคครับ มันเป็นปรับปรุงแก้ไขฮะอันนี้เป็นบริเวณวัดนะฮะ บริเวณวัดนะครับ ไม่เกี่ยวกับคำชะโนดนะการดูแลคนละแบบนะฮะอันนี้เป็นที่วัดเขาดูแล
ที่รอบเกาะท่านนะครับสามร้อยนะครับ
นะครับ นี่เขารองเท้า
สามร้อยห้าสิบสองไร่นะครับ
บรรยากาศใหม่ๆล่าสุดฮะ
น้ำรอบเกาะเมืองคำชะโนดนะครับกลับไปดูไปชมด้วยสายตาของพี่น้องเองเลยนะครับ กลับไปไหว้ศาลเก่าแก่ดั้งเดิมท่าน ครับก่อนเดินทางกลับบ้านค่าบริการสามล้อสกายแลบชุมชนคำชะโนดนะครับผู้ใหญ่ยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับสำหรับเด็กนั่งฟรีนะครับครับพี่น้องที่มาใหม่นะครับถอดรองเท้าในเต็นท์สีขาวด้านขวาตามชั้นวางรองเท้าก่อนนะครับ ครับสำหรับประตูทางเข้าวังพ่อปู่แม่ย่าที่อยู่ด้านข้างหน้าเรานะครับ
นี่บริเวณวัดนะที่เขาปรับปรุง ธนิธาตุใหม่ๆเลยนะฮะใหม่ๆล่าสุดเลย